สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกระทางเพจครับกระผมใจเอกหนุ่มบุตรคนบอกคนจากครับพี่น้องขออย่ารายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า KOBELCO ครับ KOBELCO SK210LC นะครับขีด10ตัวนี้ครับตัวใหม่ ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวใหญ่ เจ้ามีบุ้งกี๋อยู่ตั้ง 1.1 คิวครับโอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ถือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่นะครับน้ำหนักก็ หลายนะครับน้ำหนักเยอะ 22 ตันนะครับโอ้โหน้ำหนักนี่บ่ธรรมดาครับ 22.1 จำไม่ผิดนะครับ 22.1 ตันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคันนี้ใหม่ๆล่าสุดเพิ่งออกมาได้3 เดือนครับ กับบุ้งกี๋ที่ ใหญ่กว่าตัว200นะครับ200นี่ อยู่ที่ 0.93 คิวนะครับแต่ตัวนี้ 1.1 คิวบ่ธรรมดาครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ Hino JO5E นะครับ ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับ สี่สูบนะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันต้องไปวัดกันนะครับ ใหม่ๆล่าสุดครับ หลายๆคนถามผมมาว่าใจเอกคือบรีวิวขั้น SK210 ให้เบิ่งเนี่ยนี่ครับมื้อนี้กระผมใจเอกหนุ่มธรพาพี่น้องมาดูนะครับพามาเบิ่ง เจ้า SK210LC นะครับขีด10หรือว่า Mark Ten ครับเป็นตัวที่ใหญ่นะครับถ้าเทียบกับซานี่ก็คงจะเป็น Super ACE นะครับสำหรับตัว 215 Super ACE นะครับน้ำหนักเท่าๆกันนะครับ22 ตันนะครับน้ำหนักปฏิบัติการแต่ว่าอันนี้บุ้งกี๋มันใหญ่กว่านะครับ ไม่มีลายหัวกระแทกนะ <laughs> รถนี้มาจากสระบุรีครับ คันนี้มาจากสระบุรีนะครับมาจากไกลเหมือนกัน500 กว่าชั่วโมงน่าจะ582หรือยังไงนี่แหละผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> เอาถามเพิ่นอยู่ว่างันนี่พี่น้องแต่ว่าลืมเข้าครับ ลืมไปแล้วว่ากี่ชั่วโมงนะครับ คันนี้ก็เดินทางมาจากสระบุรีมาด้วยกัน3คันนะครับก็มากับเจ้า Mark Eight ด้วยนะครับนี่ Mark Eight ขุดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Mark Ten ก็ตัวนี้มีกล้องหลังครับไม่ใช่ตัว SM ไม่ใช่ตัวเซฟมันนี่นะตัวนี้มีครบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น กล้องหลังไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เอา full option นะครับ full option สำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปถามดูในการขับว่าเป็นยังไงสู้แข็งดีไหมความเร็วบุ้งกี๋ใหญ่ๆนะครับดีหรือเปล่าสำหรับเจ้า SK210LC นะครับโอ้ระบบก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8สำหรับ roller นะครับ8ลูก ข้างบนใช้เป็น carrier โอ้ขออนุญาตเปิดกระจกหน่อย เดี๋ยวใส่ล่ะคนขับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนนะพี่
สระบุรีครับ
สระบุรีนะมานานยัง
ได้3 เดือน
3 เดือน ขับดีไหมรุ่นนี้ ได้การนะบุ้งกี๋มันใหญ่นะ
ครับ
ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยมั้งแถวนี้ ใหญ่กว่าเลยนะ มา3 เดือนแล้วแฟนเรามาด้วยเปล่า <laughs> เอาแซวเล่นแซวเล่นนะ แซวเล่นแซวเล่นก็มาอยู่บนนี่แหละมัน ช่วงนี้มันโควิดไปไหนไม่ได้เนาะก็อยู่แต่บ่อดินนี่แหละ ก็ความนิ่ม ดีไหม กระดกไหม
เหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือน roller มันเยอะกว่า
ยังไม่ได้นับเลย
ละ <laughs> นี่1 2 3 4 5 6 7 8 roller มัน8ตัวนะ
ตอนเลือดแตก
roller 8ตัวมันเป็นตัว LC มันใหญ่ช่วงล่างมันใหญ่มันจะไม่กระดกไง
ไม่กระดกครับ
ไม่กระดกเนาะ แล้ว สู้แข็งไหม
สู้ครับ
ตัวนี้สู้แข็งใช่ไหม
ครับ
ก็มันจะมีตัว SM มันก็เล็กกว่านี้นะไอ้200แต่มันสู้แข็งไม่เท่าตัวนี้หรอกถ้าคิดว่า สู้แข็งดีแล้วก็ตักดินไวไหมก็ไวแล้วนะ <laughs> เอาว่างๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวแถวนี้ <laughs> นะครับนี่คือทีมงานมาจากสระบุรีนะครับมาด้วยกัน3 คัน ครับ500เท่าไหร่นะ500กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
582
582 ชั่วโมงโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอาดูการทำงานครับ เอาดูการตักครับ ตักใส่10 ล้อนะครับ อาจจะมองไม่เห็น10 ล้อนะ10 ล้ออยู่ฝั่งโน้น <laughs> 10 ล้ออยู่ฝั่งบุญครับพี่น้องกันสีท้ายให้เห็นเบิร์ดกะมันหย่อนแสงนิดหน่อยนะครับเอาเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับ คนขับบอกว่าสู้แข็งดีนะครับรุ่นนี้ มันเป็นตัว ถ้าจะพูดก็คือเป็นตัวพิเศษนั่นแหละ ตัวใหญ่พิเศษ ซึ่งบุ้งกีมันก็ใหญ่ ทีบุ้งกีมันใหญ่แล้วก็ช่วงล่างมันใหญ่ ช่วงล่างใหญ่ก็จะทำให้ แรงกดมันได้เยอะ เอา คนขับบอกว่าไม่กระดกแต่สู้แข็งอะดี เอาก็ลองดูครับนี่ก็คือผมไม่เคยขับหรอกคันนี้นะครับรุ่นนี้ไม่เคยขับไม่เคยจับด้วย <laughs> แต่ก็ถามจากผู้ที่มีประสบการณ์ครับผู้ที่ได้ขับนะครับ คนขับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็รีวิวให้พี่น้องได้ดูกันนะครับสำหรับแล้วแต่ใครจะชอบไม่ชอบนะครับแต่ว่าผมว่าตัวนี้ก็สวยนะครับเป็นตัวที่สวยเครื่องยนต์4 สูบนะครับ4 สูบ4 จังหวะ จัดไปนะครับสำหรับเจ้า โกเบนะครับ SK210 LC 10นะครับ สำหรับตัวนี้ก็โอ้นานๆทีเจอนะไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ ส่วนมากก็เจอแค่200นะครับ SK 200 210ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ผมขับรถผ่านมาก็จะเห็นอีกต้นหนึ่งของบริษัทอุบลสถาปัตย์จะเป็น280เนี่ยโอ้โห <laughs> 280หรือ260ไม่รู้เห็นไกลๆ <laughs> เอาเดี๋ยวจะไปรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ดูคันนี้ก่อนนะครับ สำหรับเรื่องการตักดินเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วเพราะว่าบุ้งกีมันใหญ่ครับตักใส่ รถ10 ล้อเนี่ยมันได้เปรียบ คันอื่นนะครับเพราะว่า ตักใส่น้อยมันก็น้อยๆตักแต่ว่ามันเต็ม ทีมงานมาจากสระบุรี บอกว่าจะมาเยอะกว่านี้อยู่ จะมาอีกนะครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มขอให้ฝนมันหยุดก่อนถ้าฝนมันเบาๆลงกว่านี้ก็จะทำการมาอีกหลายคันบอกว่าเอาจัดไปครับสำหรับอุบลราชธานียินดีต้อนรับนะครับสำหรับทีมงานมาจากสระบุรีนะครับ ก็ดูฝั่งทางท้ายครับ อันนี้แผ่นแท็กก็800นะครับ แผ่นแท็กอยู่ที่แผ่น800นะครับ น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ดูบั้นท้ายก็สวยนะ รถญี่ปุ่นนี่ดูยังไงก็สวยนะครับ <laughs> แต่ก่อนก็โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องรุ่นนี้นะครับสำหรับโกเบนี่ บ่มียี่ห้อไหนนะครับที่มีไฟอยู่ทางไทยแบบนี้นะครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่โอ้มากคักครับพี่น้องชอบมากนะครับสำหรับ KOBELCO ไปโรงเรียนก็วาดแต่รูปรถไมคโครนี่แหละมิบมับมิบมับนะครับพี่น้องวาดไฟนะครับสำหรับ รุ่นอื่นนะครับก็ไม่ค่อยเห็นมีไฟนะ นอกจากโกเบนะครับ ตอนที่ทำยังมีไฟอยู่เท่าทุกวันนี้ยังมีเอกลักษณ์นะครับสำหรับ KOBELCO มีไฟท้ายนะครับ พอสวิงปั๊บไฟท้ายก็ กระพริบนะครับ มิบมับมิบมับนะครับ แต่ต้องสวิงนะ <laughs> นี่สวิงปั๊บไฟก็จะติดนะ แต่ถ้าหยุดสวิงปั๊บมันก็เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับ <laughs> ก็เป็นการคาดเดาของผมนะครับ ที่ดูมาตั้งแต่เป็นเด็ก ก็เห็นไฟมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> ก็สวยงามครับ สวยงามทีเดียวเชียวละนะครับสำหรับเจ้า SK210 นะครับ ความเร็วก็ถามคนขับบอกว่าความเร็วไม่แพ้คันอื่นนะครับ แล้วก็ เรื่องสู้แข็งก็ไม่แพ้แคทบอก เอาจัดไปครับ บุ้งกี๋โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่เป็นใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ออกทรงโหดลึกๆหน่อย อ๋อแต่ว่าเครื่องก็ตัวเดียวกันครับกับตัว 200 แต่ช่วงล่างก็จะใหญ่กว่า อันนี้มี roller 8ตัวข้างบนใช้เป็น carrier ครับ ใช้เป็น carrier 2ตัว แน่อวดโฉมอวดโฉม ก็ถือว่าสวยงามครับตามที่หลายๆคนอยากดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ SK 210นะครับ210 LC นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องอุบลดัมซิ่งครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อนะครับกดกระดิ่งให้แน่นะครับพี่น้องแล้วก็กดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเด้อนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับอำลาพระจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับให้พี่น้องโชคดีมีเงินใส่ปลอดภัยจากโควิดครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ